สำหรับใครที่เรียกได้ว่าโชคดีทิศทางหน้าบ้าน แล้วก็มีประตูอยู่หน้าบ้าน อยู่ในทางทิศใต้ นะครับซึ่งเป็นทิศทางที่ดีเป็นอันดับที่1เลยนะสำหรับในยุค9นี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเสริมนะเสริมนี่คือเคล็ดลับนะครับเสริมด้วยธาตุไม้และธาตุไฟ เสริมด้วยธาตุไม้และธาตุไฟอะไรบ้างที่เป็นธาตุไม้กับธาตุไฟเนื่องจากว่าทิศใต้เนี่ยมันเป็นตัวแทนของธาตุไฟ นะแล้วก็เป็นพลังงานที่ดีที่สุดในยุคที่9เราต้องการเสริมเขาเนี่ยให้เขาเรียกว่ามีพลังงานมากยิ่งขึ้นสิ่งที่จะไปเสริมไฟให้มันลุกโชติช่วงชัชวาลได้ นั่นก็คือไม้ นะครับในที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของอะไรครับกระถางต้นไม้เล็กๆไปวางไว้ในจุดที่อยู่ในทางทิศใต้ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของประตูด้านข้างนะก็สามารถวางได้นะครับแต่วางขวางหน้าประตูเลยเอาไหมไม่เอานะครับเพราะว่าเราต้องการให้รับพลังงานดีๆจากด้านหน้าเข้ามาเราต้องการความโปร่งความโล่งนะครับวางบริเวณด้านข้างได้อาจจะเป็นกระถางต้นไม้เล็กๆนะอาจจะเป็นไม้ฟอกอากาศก็ได้นะครับหรืออะไรครับบางคนอาจจะเป็นของที่ทำมาจากไม้จริงๆเป็นของแกะสลักอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบอยู่แล้วใช้งานอยู่แล้วนะก็ไปวางไว้ในทิศทางที่เป็นทิศใต้ของบ้านเรานะถ้าเป็นประตูเราก็วางไว้ข้างๆประตูได้แต่ละทิศทางนั้นไม่ใช่ประตูอาจจะเป็นหน้าต่างเราก็สามารถที่จะนำต้นไม้กระถางต้นไม้เล็กๆนะมีต้นไม้สีเขียวๆเนี่ยไปวางไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะหรือบางคนบอกเอ้ยเลี้ยงต้นไม้มันยากเราก็ใช้สิ่งที่เป็นสีอะไรครับสีที่ตัวแทนธาตุไม้คือสีเขียวสีเขียวมีอะไรบ้างพรมเช็ดเท้าก็ได้ พรมสักผืนหนึ่งที่เป็นสีเขียวอ่อนหรือเขียวแก่นะครับก็ไปวางไว้ในทิศทางที่เป็นทิศใต้ เท่านี้ก็จะเป็นการเสริมทำให้ทิศใต้ของเราเป็นไงครับเป็นไฟที่ลุกโชติช่วงชัชวาลหรือใครอยากจะเอาของที่มีลักษณะที่เป็นธาตุไฟเลยก็ได้นะ เช่นเป็นของที่มีสีแดง สีแดงไปวางไว้ตรงนั้นเป็นโคมไฟสีแดงๆก็ได้ นะครับโคมไฟสีแดงๆก็ได้ไปวางไว้บริเวณที่เป็นทิศใต้เท่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นเป็นการเสริมทำให้พลังในทางทิศใต้เนี่ยเขามีเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะ ช่วยกระตุ้นทำให้คนที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยได้รับโชคลาภมากเป็นพิเศษนะมีความเจริญรุ่งเรืองมากเป็นพิเศษทิศใต้ผ่านไปละ